นักบอลทีมชาติมา
ไม่ค่ะจริงๆแล้วเรื่องของเรื่องคือเขามาขอไลน์เอมมี่ใน IG เอ้ยใน IG ใช่แล้วค่ะก็คือเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้ว IG เนี่ยก็มีคน follow เยอะแล้วเราก็คิดว่าคงไม่มีใครกล้าที่จะมาจีบแบบนี้หรอกมั้งอะไรเงี้ยเอมมี่ก็เลยคิดว่าเขาคงแบบพูดเล่นๆมั้งซึ่งตอนแรกเราไม่เข้าใจว่าขอไลน์เราคิดว่าขอไลค์ไลค์คือหมายถึงว่าขอกดไลค์รูปหน่อยนะแล้วโอเค thank you เราก็บอกเขาแบบนี้แล้วซึ่งจะว่าไม่ใช่ครับขอไลน์อะไรเงี้ยซึ่งเอมมี่ก็เลยแค่บอกอ๋องั้นคุณก็ฝาก IG อะไรนะ ID ทิ้ง ID ไว้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเอมมี่จะ
ทิ้งไลน์ไว้
add ไปอะไรเงี้ย
เอมมี่ได้ add ไปหรือยังครับ
ยังค่ะยังไม่ได้มีการคุยกันอะไรแต่ว่าด้วยความที่เราไม่เคยดูบอลนะคะเราก็เลยคุยกับเขาเหมือนกับว่าทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยดูบอลเลยนะอะไรเงี้ยขอดูบอลได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วล่าสุดก็มีพาชวนเพื่อนๆนะคะไปดูบอลก็คือเมืองทองกับสุพรรณอะไรเงี้ยค่ะ ก็เขามาจีบไหมก็พอเจอกันก็มีคุยกันก็มีก็จริงๆไม่มีอะไรเขาเคยมาทานข้าวที่ร้านเราด้วยซึ่งตัวเอมี่เองก็เปิดร้านอาหารเพราะฉะนั้นแล้วหลังจากนั้นก็มีการคุยกันเพราะว่าเขาก็มาอุดหนุนที่ร้านวีต้าบาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้คุยอะไรกันบ้างหลังจากนั้นหลังจากแลกไลน์ได้แบบทานข้าวอะไรไหม
ไม่ค่ะไม่ได้ทานข้าวเพราะว่าตอนนี้เอมี่ทำงานทุกวันเลยแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเปิดตัวซิงเกิลของตัวเองแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นนางเอกละครแล้วของ IPM ค่ะ
แล้วคิดว่าจะมีสานสัมพันธ์อะไรยังไงต่อไหม
ไม่มีค่ะตอนนี้เอมี่ขอทำงานก่อนดีกว่าค่ะเพราะว่าทางโน้นเขาก็เป็นห่วงเขาด้วยอะไรเงี้ยคือแบบไม่อยากให้เขาคิดมากไม่ได้กลับมาคืนดีกันนะแต่ว่าคือให้กำลังใจซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย
ที่เราไม่สานสัมพันธ์นี่คือว่าเพราะฝ่ายนักฟุตบอลนี่คือเหมือนกับว่ามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า
ใคร ไม่รู้นะว่าใครมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะว่าคือตัวเอมี่เวลาคุยกับใครไม่เคยไปนั่งถามใครอยู่แล้วว่าเอ้ย you มีแฟนไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆมีหรือไม่มีจริงๆเอมี่ก็เป็นคนที่ไม่ยุ่งกับแฟนชาวบ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็มีเขาบอกว่าเขาก็มีคนบอกว่าไม่มีแล้วไม่มีแฟนแล้วเลิกกันแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มีบางคนก็บอกว่าเชียร์ทีมไหนเอมี่เชียร์ทุกทีมใครที่เก่งใครที่มีความสามารถที่สามารถที่ทำอะไรก็ได้ให้กับประเทศชาติเราก็ต้องเชียร์อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้เราก็ไม่ได้มีไม่อะไรกัน
ไม่มีค่ะขอบอกกับนักบอลไม่มีเลยจริงๆ แล้วก็ตอนนี้ก็ขอฝากผลงานเพลงอยากโดนเอาด้วยนะคะ <laughs> อยากโดนเอาใจค่ะแล้วก็เป็นซิงเกิลของเอมี่แล้วก็เป็นเพลงที่เอมี่คิดเองแล้วก็บทเนี่ยทุกอย่าง MV เอมี่คิดเองหมดเลยแล้วก็พี่ต๊อบชัยวัฒน์มาเป็นพระเอกให้
เมื่อไหร่จะได้ดู
คิดว่ากลางเดือนนี้เอมี่น่าจะเปิดตัวซิงเกิลแล้วค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญพี่ๆทุกคนนะคะเดี๋ยวให้ เซ็กซี่ไหมก็ยังคงความหน้าปลาร้าของเอมี่แหละหน้าปลาร้าแบบนี้ก็คงเซ็กซี่ไม่ได้มาก ตอนนี้มี2เพลงค่ะแต่ว่าขอเปิดตัวเพลงเร็วก่อนอยากโดนเอาใจ
เอมมี่ครับหลายคนมองว่าเราไม่ค่อยแบบพูดถึงเรื่องผู้ชายก็เลยเหมือนว่ากระแสเราจะดูตกไปอ่ะ
อ๋อไม่ค่ะจริงๆแล้ว พี่หนูก็บอกว่าไม่มีข่าวผู้ชายไม่มีข่าวข่าวบ้างก็ดีอะไรเงี้ยค่ะจริงๆแล้วการที่ ไม่มีเรื่องผู้ชายมันก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็ยังมีกระแสอยู่เหมือนเดิมแหละค่ะไม่เพราะว่าตอนนี้ตั้งใจทำงานมากเพื่อ MV ตัวนี้แล้วก็ทุกอย่างคิดเองทำเองหมดเลยค่ะ ของ IPM ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้เป็นนางเอกของ IPM ด้วย
นางเอกอะไรคะ
ละครค่ะ ของ IPM ละครเรื่องตะเคียนค่ะใน IG ได้โพสต์รูปลงไปแล้ว
คือตอนนี้ทั้งออกเพลงเป็นทั้งแสดงละครอะไร
ใช่ค่ะ ตอนนี้แต่แล้วก็ตอนนี้ทาง IPM ก็อยากให้ไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเพื่อที่อยากจะให้อนุรักษ์เป็นเพลงลูกทุ่งด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ยังไงก็ต้องฟังทางผู้ใหญ่อะค่ะ
ใน
ไม่ค่ะ ไม่สู้พี่เขาหรอกยังไงพี่ใบเตยเขาตอนนี้เอาง่ายๆว่าพี่ใบเตยนี่อันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็เอาน้องก็ขอเอาตัวอย่างจากพี่ดีกว่าอะไรเงี้ยไม่มีการมาแข่งพี่แน่นอนค่ะ
อย่างใบเตยก็จะแบบว่าเป็นนุ่งสั้นเราจะเป็นโชว์
นุ่งสั้นของเราเน้นอะไร
ของเอมี่ไม่นุ่งสั้นแต่ว่าข้างบนไม่ต้องโชว์มันก็เห็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ อะไรนะคะ แล้วก็ มาดูใจกันนิดนึงอยากถึงกระจ้องนะทะลึ่งอยากบอกว่าความคิดถึงดันใจจนตึงจนแดงดึงอ่ะ แล้วก็ ชื่อเพลงอยากโดนเอาค่ะ อยากโดนเอาใจนะคะแล้วก็ท่อนฮุกก็จะอยากโดนเอาใจ เอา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 ใจอะไรประมาณนี้ค่ะ
อันนี้ปล่อยไปแล้วใช่ไหมซิงเกิลนี้
เพลงต้องรอทางพี่สาวบ่อยดีค่ะ คือเขาบอกว่าตอนแรกเอมมี่บอกว่าให้เอาเพลงออกมาก่อนไหมแต่เขาบอกว่ายังก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดตัวทีเดียวแล้วก็เดี๋ยววันที่ 23 นี้ก็มี fitting ละครค่ะ
จะมีการเปิดตัวแบบเป็นทางการ
มีค่ะมีแล้วก็รับรองเอมมี่ไม่ทำให้พี่ๆผิดหวังแน่นอนเพราะว่าคิดเองทำเองเพราะว่ามันได้ยินมาเยอะแล้วกับคำพูดที่ว่าเอมมี่ไม่มีอะไรดีเลยนอกจากนมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมีดีไม่ดีก็มาดูเอาแล้วกันเนาะ
ตอนนี้ที่เราแบบทำทั้งเพลงทั้งแสดงละครอะไรเงี้ยเพราะว่าเรากลัวหน้าเราจะหายไปจากวงการ
<laughs> จริงๆแล้วเอมมี่เป็นคนที่รักวงการบันเทิงอยู่แล้ว ความฝันของเอมมี่คืออยากเป็นนักแสดงไม่ใช่ดารานะคะ แล้วก็อยากเข้าวงการบันเทิงไม่ใช่วงการมายา แต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปในเมื่อเขามายาเราก็จะต้องอยู่ในวงการมายาให้ได้ เราต้องเข้มแข็งเพราะว่ามันโดนอะไรมาเยอะแล้ว แล้วเราอีกนิดเดียวก็ถึงเส้นชัยแล้วอะเพราะฉะนั้นไม่ถอยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแฟนคลับเราตอนนี้คือรักเราแล้วจากที่ทุกคนแฟนคลับที่ follow คือเกลียดเรามาก่อน แล้วตอนนี้ทุกคนพูดเลยว่าหนูเกลียดพี่มากหนู anti คือเกลียดผู้หญิงคนนี้ แต่ตอนนี้ทุกคนคือแบบรักแล้วรักเอมมี่แล้วแล้วก็อมรวันคนนี้ก็จะไม่ทำให้แฟนคลับเสียใจเหมือนกัน
เหมือนผลงานชิ้นนี้จะเป็นการพิสูจน์ตัวเรา
ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่า feedback จะกลับมันจะดีหรือไม่ดี ก็ยังจะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
โอเคค่ะ